สวัสดีครับนี่นะครับปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลโกงชนิดนะครับ นี้จะนำเสนอนะครับสกิดชาร์จไฟนะครับ2เม็ดงานนะครับลูก4หุ่นครึ่งนะครับชาร์จไฟได้นะครับนี่ลองแม่เหล็กให้ดูนะครับ ครับลองให้ดูนะครับชาร์จไฟนะครับ2เม็ดงานนะครับลองให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็น55นะครับ เป็น3แล้วนะครับ36นะครับ นี่ครับโยนลูกให้ดูนะครับอันนี้ลูกหลอกนะครับ ดูลูกครับ ลูกดิ้นนะครับ นี่ครับ ลูกดิ้นนะครับ ลองให้ดูนะครับชาร์จไฟ นี่ครับที่ชาร์จ นี่ครับชาร์จเข้าเราจะเป็นงี้นะครับไฟจะกระพริบนะครับ ใช้มือจับช่วยนิดนึงนะครับอันนี้มันเต็มอยู่แล้วนะครับลูกนี้มันเต็มอยู่แล้ว ลองลูกนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับถ้าชาร์จเข้าไฟจะกระพริบนะครับ นี่ผมชาร์จไปเต็มแล้วมันเลยไม่กระพริบแล้ว นี่ครับถ้าเกิดกระพริบก็น้ำมันกระพริบแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยจับไปช่วยจับช่วยนิดนึงนะครับ สัก3 นาทีนะครับก็เต็มแล้วนะครับตัวนี้ ผมชาร์จไปเต็มแล้วมันเลยตัดนะครับถ้าเต็มแล้วจะชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับ นี่ครับสกิดชาร์จไฟนะครับ2เม็ดงานนะครับ ดูรูชาร์จได้นะครับ นี่ครับรูชาร์จไฟได้2เม็ดงานนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ป.พาโชคนะครับ นี่ครับขึ้นนะครับ2เม็ดงาน นี่เป็น C3 นะครับ ไม่มีพลาดนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้ครับ ป.พาโชคครับ ขอบคุณครับ